สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ ตอนนี้นะคะยายแมวก็อยู่ในสวนมะเขือเล็กๆของยายแมวนะคะ ก็เป็นสวนครัวเล็กๆนะคะ ปลูกไว้กินนะคะ ตอนนี้นะคะมะเขือของเรานะคะกำลังงามเลยนะคะ ออกทั้งดอกออกทั้งผลนะคะ เก็บกินได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นนะคะในช่วงฤดูกาลแบบนี้นะคะ ยิ่งเขาเริ่มออกดอกติดผลแบบนี้นะคะ เราต้องกระแทกปุ๋ยไปเลยค่ะ จะเป็นปุ๋ยชนิดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ค่ะสำหรับปุ๋ยที่ยายแมวจะใช้ในการบำรุงพืชในวันนี้นะคะ นั่นก็เป็นปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยคอกก็คือขี้วัวนะคะ เป็นขี้วัวแห้งนะคะยายแมวจะใช้อยู่เป็นประจำนะคะสำหรับปุ๋ยตัวนี้นะคะสำหรับปุ๋ยคอกนะคะ จะเร่งนะคะเร่งให้ทั้งโตนะคะ ติดดอกออกผลนะคะบำรุงได้ทุกส่วนเลยนะคะสำหรับตัวนี้มีค่าไนโตรเจนสูงนะคะ แต่ก็มีผลเสียนะคะ ปุ๋ยคอกหรือขี้วัวนะคะ ต้องเป็นขี้วัวแห้งนะคะ ถ้าเป็นขี้วัวเปียกนะคะนำมาใส่นะคะ ความร้อนในขี้วัวเยอะนะคะ จะทำให้ต้นพืชของเรานะคะ ตายแล้วก็เสียหายได้นะคะ จะต้องเป็นขี้วัวแห้งเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขี้ไก่ขี้เป็ดได้หมดเลยนะคะสำหรับปุ๋ยคอกนะคะ มูลสัตว์ต่างๆนะคะ สามารถนำมาใส่ได้นะคะ เพียงแต่ว่าให้แห้งเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้นะคะบำรุงพืชได้ทุกส่วนเลยนะคะ มีค่าไนโตรเจนสูงนะคะ วิธีการใช้ไม่ยากนะคะ เราก็ใส่ไปเลยที่โคนต้นนะคะ หรือถ้าบางท่านนะคะนำไปทำน้ำหมักก็ได้เลยนะคะ เพราะว่าการทำน้ำหมักนะคะเราจะใช้น้ำหมักนะคะ มาลดมันก็สามารถซึมไปสู่รากของต้นพืชได้เลยนะคะสำหรับขี้วัวแห้งนี้นะคะ เราจะโรยรอบๆโคนต้นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าเราใส่เยอะนะคะกับต้นพืชของเราที่ไม่ใหญ่นะคะ ก็จะมีความเค็มเยอะทำให้พืชของเราเสียหายได้นะคะ แล้วอย่างนะคะตัวนี้นะคะ ใส่หรือโรยไว้นะคะ เวลาเราลดน้ำนะคะ มันก็จะค่อยๆซึมลงไปนะคะนี่ค่ะ เป็นสารอาหารเป็นปุ๋ยให้กับต้นพืชอย่างดีอย่างงามเลยนะคะ มีติดบ้านไว้นะคะ รับรองนะคะ ได้ผลดีกับต้นพืชต้นไม้ของเรานะคะ แนะนำเลยนะคะสำหรับขี้วัวแห้งนะคะ เพื่อนๆสงสัยนะคะ หาซื้อได้ที่ไหนตามร้านเกษตรหรือ ร้านที่ขายต้นไม้หาซื้อได้เลยนะคะ เขาก็จะแพ็คถุงๆไว้นะคะ แต่ถ้าท่านใดนะคะต้องการใช้เยอะเป็นกระสอบ ก็มีขายนะคะ ดูตามออนไลน์หรือว่าตามข้างทางนะคะ ก็จะมีขายทั่วไปเลยนะคะสำหรับปุ๋ย อ่ะปุ๋ยคอกง่ายๆตัวนี้นะคะ เดี๋ยวยายแมววันนี้นะคะ ก็จะนำมาใส่ก้นมะเขือแล้วก็พืชต่างๆนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะกำลังติดดอกออกผลนะคะ กำลังอ่อนๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ไม่ว่าจะเก็บไปกินสดหรือแม้กระทั่งนำไปแกงไปผัดได้หมดเลยนะคะสำหรับมะเขือนะคะ ไฟเบอร์สารอาหารเยอะมากเลยนะคะ นี่ค่ะ การบำรุงดูแลต้นพืช บางท่านอาจจะคิดว่ายากนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะทำให้มันง่ายมันก็จะง่ายนะคะ ถ้าเราคิดว่ามันยากมันก็จะยากนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดเยอะนะคะทำอะไรก็ตามนะคะ ทำง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ มีเพียงไม่กี่ต้นนะคะ เราก็สามารถมีมะเขือกินนะคะ หรือแม้กระทั่งนะคะ ปลูกพืชอื่นแซมก็ได้นะคะ เพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นใบกะเพราพริกนะคะ ปลูกแซมได้หมดนะคะ อยากกินอะไรเราก็มาเก็บกินได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปตลาดให้เปลืองสตุ้งสตังนะคะเพื่อนๆ และอย่างนะคะ การใช้ปุ๋ยคอกตัวนี้นะคะ ใช้นะคะ เดือนละสองครั้งนะคะ ไม่ต้องใส่ทุกวันหรือว่าทุกสัปดาห์นะคะ เพราะว่าปุ๋ยคอกก็จะค่อยๆซึมไปนะคะ เราสามารถใส่ทุกๆอ่า สิบห้าวันหรือสิบวันก็ได้นะคะโรยไปทั่วๆโคนต้นนะคะ สวนเล็กๆของยายแมวนะคะ มีทั้งพริกใบกะเพราโหระพา แล้วก็มะเขือนะคะ ผักชีใบยาวมีหมดเลยนะคะข่าตะไคร้มีหมดเลยนะคะ ใส่ไปทั่วๆนะคะ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นพริกนะคะพริกก็ใส่ได้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะหญ้าจะมีบ้างนะคะ ปล่อยเลยนะคะ เพราะว่าพวกหญ้าพวกนี้นะคะ เราจะไว้คุมหน้าดินนะคะ ยิ่งช่วงนี้เป็นหน้าหนาวใช่ไหมคะ ความร้อนของแสงแดดความแรงของลมนะคะ เพราะฉะนั้น ปล่อยไว้เลยนะคะหญ้าก็ไม่ต้องรกมาก แต่ก็ถ้ามีคุมไว้แบบนี้ก็ไม่เสียหายนะคะ คุมไว้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวิธีนี้นะคะ ในการบำรุงพืชด้วยปุ๋ยคอกขี้วัวแห้งนะคะทำกันแบบง่ายๆแบบนี้นะคะ รับรองนะคะ พืชของเราเจริญเติบโตได้แบบง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ งามมากนะคะ มีไม่กี่ต้นนะคะ ก็เก็บกินได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าการบำรุงพืชแบบง่ายๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆนำไปใช้นำไปทำก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ท่านใดนะคะ คิดท้อคิดถอยนะคะ คิดได้นะคะ แต่ก็ขอให้สู้ๆต่อไปนะคะ เรายังต้องไปต่อนะคะ ยังอีกยาวไกลนะคะ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านค่ะ